เราได้แล้วนี่เลยบอดี้กีตาร์แล้วก็ คออันนี้นะครับ792 อันก็เดี๋ยวเราจะเอาไปประกอบที่ร้าน ช่างนิวนะครับ
แล้วแบบมันเป็นปัญหาเลยคือ พี่ดูคอใช่ไหม ไม่มีเพจคอ
สวัสดีครับผมJakNatthaphonครับคลิปนี้เป็นอะไรที่ผมฮึกเหิมมากๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราจะมาทำการประกอบกีตาร์ราคาประหยัดกันนะครับสืบเนื่องจากเมื่อเช้าเนี่ยผมเล่น Facebook นะแล้วก็ไปเห็นโพสต์หนึ่งของร้าน MusicPlant นะครับเขาโพสต์ว่าเขาขายบอดี้กีตาร์790 บาทคอ790 บาทเพื่อนๆฟังไม่ผิดจริงๆนะครับบอดี้790 คอ790 2 ชิ้นนี้รวมกันยังไม่ถึง 1,600 บาทเลยครับก็เลยทำให้ผมมีแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยอยากจะลองหัดประกอบกีตาร์ดูบวกกับกีตาร์ที่มีในบ้านเนี่ยก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เป็นกีตาร์ที่แบบมีราคาค่อนข้างสูงก็เลยอยากจะรู้ด้วยว่าเฮ้ยถ้าเราประกอบกีตาร์แบบราคาประหยัดอะเอาให้มันแบบถูกที่สุดเท่าที่มันจะถูกได้อะแบบ low cost ทุกอย่างเลยอะเฮ้ยเสียงมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะใช้งานจริงได้ไหมผมก็เลยต้องดันด้นมาถึงที่ร้าน MusicPlant นะครับก็ขับมาตอนนี้ร้านเกือบปิดแล้วนะเราอยู่ที่สาขาบางบัวทองนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านตอนนี้ 6 โมงเย็นแล้วแต่ว่าร้านเขาปิด 6 โมงครึ่งนะครับมีพนักงานอยู่1คนชื่ออะไรครับผม
แตงค่ะ
แตงใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคน้องแตงครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตวันนี้ว่าจะมาจัดบอดี้กีตาร์กับคออันนี้คือเอามาตั้งนี่คือพร้อมให้ลูกค้าเลือกเลยใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆมีเยอะกว่านี้ไหมครับเห็นที่ในเพจลงแบบมีเต็มเลยอะทีนี้มันต้องมีอะไรอีกบ้างอะถ้าเกิดแบบพี่ได้บอดี้ได้คอไปอะ
ค่ะมีเลย มี pickguard ปิกอัพค่ะแล้วก็สายกีตาร์ลูกบิดค่ะ
แล้วก็ไอตัวหย่องอีกอันนึง
ใช่ค่ะหยอกอัน
โอเคเอางี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมขอเลือกก่อน แล้วลองเดาดูไหมว่าผมจะเลือกทรงอะไรมีทั้งทรง Tele ทรง Strat แล้วก็มีคอดำคอขาวนะใครดูอยู่นะครับอยากได้ทรงอะไรหรือว่าอยากประกอบทรงไหนลองคอมเมนต์กันหน่อยสนุกๆนะเดี๋ยวตามไปดูผมเลือกกันอันนี้ไม้อะไรเอ่ยครับ basswood แม่ โอ้โห น้ำหนักค่อนข้างดีเลยนี่ครับอันนี้ก็เป็นคออันนี้คอดำเนาะก็ คอเมเปิลป่ะ แล้วก็เป็นไม้ rosewood แล้วก็ <laughs> อันนี้เป็นหัวแบบน่ารักดีหัวสี่เหลี่ยมอ่ะ แล้วก็ทรง Strat เหมือนกันสังเกตดูดีๆครับเขาจะขุดอย่างนี้มาให้เลยซึ่งขุดอย่างเงี้ย work มากคือเราสามารถใช้ปิกอัพได้หลากหลายบางคนจะใส่แบบเป็นแบบพวกแบบ hum ซิง hum อะไรก็ได้เลยนะไม่ต้องแบบเป็น single coil อย่างเดียว work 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 นี่ก็บอดี้ทรง Strat แล้วก็อันนี้เป็นทรง Tele นะ แล้วเป็นหัว Tele อ่ะ สรุปพี่ขอเป็นทรง Strat ดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวขอพี่เลือกก่อนผมจะไม่เลือกอะไรมากครับเพื่อนๆเพราะว่าเราก็แบบไม่ได้ค่อยได้มีความรู้อะไรมากนะเอาเป็นว่าผมจะเลือกแบบอะไรที่มันน้ำหนักเบาที่สุดอ่ะฝากกล้องน้องก่อนขอลองยกหน่อย ว่า ตัวนี้เทียบกับตัวนี้ ตัวนี้เบากว่าครับตัวนี้ชนะ ตัวนี้เบากว่าครับ สรุปเราเอา body ตัวนี้อ่ะเอา body ตัวนี้นะขอถือไว้ก่อนแล้วก็คออยากได้เป็นคอดำแต่ว่าอันนี้ให้ดูเฉยๆอันนี้ก็ตลกดีคือผมเดานะที่เขาทำคอมาเป็นอย่างเงี้ยเขาเผื่อแบบว่าเราเอาคอไป modify ต่อเพื่อนๆแบบมีอะไรในใจที่แบบสามารถแบบ จินตนาการที่แบบเอ้ยอยากได้เป็นรูปฉลามเป็นรูปหัวนกเป็นอะไรก็เอาไปตัดต่อได้นะเขาก็เลยทำมาสี่เหลี่ยมแบบนี้แต่อันนี้ผมคิดว่าผมไม่เอาอันนี้อันนี้เหมือนเป็นขวานนะแต่ใครขาโมหรือมีอุปกรณ์ช่างไม้ก็เอาแบบนี้ไปแล้วไปตัดเอาเองนะ งั้นขอเป็นที่เห็นอยู่ขอเป็นอันนี้ละกัน นี่ ซึ่งหัวนี้ก็จะเป็นหัวทรงแบบคล้ายๆแบบแบรนด์ original ของเขานะก็คือ Fender อ่ะสรุปเราได้แล้วนี่เลย body กีตาร์แล้วก็ คออันนี้นะครับ790 2อันก็ 1,580 บาทงั้น ขอกล้องคืนครับอ่ะ เก็บไว้ก่อน แล้วไหนๆมาแล้วอ่ะพี่อยากจัดไอ้พวกแบบ accessory ที่เหลือไปเลยอ่ะมีขายอยู่เนาะไหนขอดูหน่อยมีอะไรบ้าง
จะมีเป็น ลูกบิดกีตาร์ค่ะ 190 บาทค่ะ
อ่ะฮะ อ๋ออันนี้190 บาทเหรอ
มีสองสี
โอ้
แล้วก็มีหยองราง360 บาทค่ะ
360 บาท
ค่ะ
โอเค
แล้วก็มีสายกีตาร์ค่ะ 80 บาทค่ะ
โอ้โห
แล้วก็มีเป็น pickguard ค่ะ
โอ้โห
1,490 บาทค่ะ
อันนี้คือหยิบมาแบบเน้นราคาประหยัดให้พี่เลยใช่ไหม
ค่ะ
ตอบโจทย์มากงั้นพี่ขอแกะให้ดูหน่อยแกะ pickguard ให้ดูหน่อย 1,490 บาทอันนี้เหมาะกับผมเลยเพราะว่าเราไม่ใช่แบบ ขาโมมากนะแล้วก็คือเราไม่ต้องมาบัดกรีอะไรใหม่แล้วมันมาเป็น pickguard อย่างนี้ก็เอาไปใส่ลงในกีตาร์ได้เลยนะก็แค่แบบบัดกรีเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะมากแต่ว่าถ้าเกิดแบบมาเป็นปิกอัพแยกเลยเนี่ยเพื่อนๆต้องแบบเสียเวลาทำวงจรทำอะไรอีกก็ค่อนข้างวุ่นวายนะ
ค่ะ
1,490 หมดเลยทั้ง3ตัว
ค่ะ
งั้นขอเลือกสีดำแล้วกันเพื่อความเท่
ได้ค่ะ
แล้วก็อันนี้มีรุ่นเดียว
ค่ะ
โอเคก็300เท่าไหร่นะ
360 บาทค่ะ
โอเคเอาอันนี้ละกันแล้วก็ส่วนลูกบิดเอาเป็นเซตนี้ครับ190 บาทสีดำ ก็เราได้อะไหล่ครบหมดทุกอย่างแล้วนะมีคอกีตาร์มี body กีตาร์มียองมีลูกบิดแล้วก็มีชุด pickguard ที่มีปิกอัพแล้วไอในหยองมันก็จะมีสปริงด้วยสรุปราคาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
3,700 บาทค่ะ
3,700 บาทเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับนี่เลย ก็เดี๋ยววันนี้นะผมมีไปเล่นที่แซกโซโฟนด้วยเดี๋ยวเราใจร้อนมากเดี๋ยวเราจะเอาไปประกอบที่ร้าน ช่างนิวนะครับก็คอ มี body มี pickguard มี ยองมีลูกบิดนะก็มีน็อตอะไรพวกนี้นะโอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะประกอบกีตาร์นะอยากสนุกนะก็ลองดูได้เลยแต่ตอนนี้ที่ผมยังขาดอยู่ที่นี่มีสีขายไหม
ไม่มี
เดี๋ยวเราจะซื้อสีพ่นเองด้วย ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะทันหรือเปล่า ก็ยังไงก็อย่าลืมครับที่ MusicPlant นะครับ ตอนนี้เขาขายบอดี้กีตาร์กับคออยู่ แล้วก็มี part อะไรต่างๆด้วย หรือเพื่อนๆอยากสนุกจะไปซื้อปิกอัพยี่ห้ออื่นอะไรยี่ห้ออื่นเนี่ยเอามา mix match ได้หมดเลย ส่วนชุด pickguard นี้ก็เป็นของอูเมดะซึ่งก็จะจบเลยแค่ 1,490 บาท ลองดูครับ อยาก DIY อยากลองหาประสบการณ์ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ไม่เยอะมากนะ ทั้งเซตนี้ประมาณแบบ 3,000 นิด ๆ เองก็ลองเลือกดูได้ที่ร้าน MusicPlant ทุกสาขานะ จริง ๆ ในโกดังเขารู้สึกว่าแบบมีแบบเป็นร้อยตัวเลยไหมที่เห็นรูปอ่ะมีทั้งบอดี้ทั้งคอแบบหลากหลายเลย ก็อย่าลืมแวะกันมานะครับ ที่ร้าน MusicPlant นะครับ เดี๋ยวผมใจร้อนสุดๆ เดี๋ยวเราจะไปที่ Secret Sound กัน เราจะไปให้ช่างนิวเขาทำการประกอบ และเดี๋ยววันนี้จะเอาไปลองลุยเล่นที่แซกโซโฟนเลย ตามไปดูกันต่อครับเพื่อนๆ มาครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ Secret Sound แล้วนะ แล้วก็สวัสดีช่างนิวด้วยครับ นี่
ครับ
เอาแล้วอะช่างนิว
มาด่วนจัดเลย
ช่วยพี่ก่อน ตอนนี้3 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะไปเล่นที่แซกโซโฟน
ครับ
ขอออก5 ทุ่มคิดว่าประกอบทันไหมชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมง
แม่ ถ้าพี่เร่งก็ต้องทันแล้วแหละ
นะขอดูหน่อย
อ่า
นี่อ่ะ
อุ้ยผมก็ไม่เคย
อุ้ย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 หล่นหล่นหล่น
เฮ้ยเกือบมีงานแล้วเกือบได้ relic แล้ว
เกือบได้ relic แล้ว มา
อะไรนะ
ลื้อออกมาเลยมาดูกัน
ทีละอย่างแล้วกัน ปึ๊บ
คอ รู้ป่ะเท่าไหร่
หมายถึงคอเหรอพี่
ให้ถ่าย
น่าจะ แต่ไม้สวยเหมือนกันนะ
เท่าไหร่รู้ไหมให้ถ่าย
ต้องมีสัก ไม่รู้ว่าพี่เดาไม่ถูกเลยเพราะ
อ่ะเดาเล่นๆเดาเล่นๆเดาเล่นๆ
เราเล่นเหรอต้องมีเกินครึ่งหมื่นนะสำหรับผมนะเพราะว่า
บ้า <laughs> เวอร์
ไม่รู้นะคือ fret อะเอาจริงนะคือ fret อะมันไม่ได้คมขนาดนั้นใช้คำว่าขนาดนั้นแล้วกันอาจจะไม่ได้แบบโอ้ย เข้าตัวแบบเป็นแสนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมัน
อย่าตกใจนะ790 บาท
ไม่มั้ง
จริงๆร้าน MusicPlant เขาขายเอาสังคมเขาบอกเขาขายเอามัน
ไม่แต่ว่า fret อะมันแบบ
ใช้ได้ไหม
รูปนี่คือ
ไม่น่าเกลียดเลย
ก็อยู่ในแบบ
ก็คือ 2,000 3,000 อ่ะก็ได้อ่ะ
ไม่ถ้าเทียบราคามันคือดีเลยดีมากด้วยถ้าเทียบราคา
เปิด body เปิด body เปิด body ดู
ไปต่อไปต่อ
เฮ้ยนี่เหมียวอย่ากัดคอฉันนะไหนอยู่ไหน นี่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนอกเรื่องก่อนน้องเหมียว น้องเหมียว เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วไม่เป็นไรกัดก็ได้ไม่เสียดายครับ <laughs> อันนี้ body ราคาเท่ากันเลย790
ก็คือนี่คือจัดกีตาร์งบประหยัดมา
งบประหยัดมา
อืม
ป่ะพี่ว่าลุยเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมดูเลย
ตื่นเต้นครับเพื่อนๆ น่าจะเป็นแบบกีตาร์ประกอบตัวแรกของผมนะ แล้วที่ผมไม่ทำเองเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าการประกอบกีตาร์ครับ ก็จริงๆมันประกอบได้แหละ เราดู YouTube ดูอะไรก็ได้ แต่ว่าต้องใช้ความชำนาญนะครับ แล้วมันก็มีเรื่องของการแบบวัด scale length ต่างๆของคอ ระยะ bridge ระยะเสา ระยะยอง ระยะของคออะไรอย่างเงี้ย มันต้องได้ตามมาตรฐาน ไม่อย่างนั้นมันก็จะเพี้ยนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ แล้วก็ขี้เกียจนะ เราเอามาให้ช่างเขาทำเลยดีกว่า เมื่อกี้ระหว่างที่น้องนิวเขาทำเนี่ยเขาก็จะต้องมีวิธีการวัดของเขานะ เพื่อให้มันได้มาตรฐาน ไม่อย่างนั้นเนี่ยเล่นไปก็ intonation เพี้ยนแน่นอนอ่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับนิว มีปัญหาอะไรไหม
ก็ แหม่ เราเมื่อกี้เรารื้อของกันใช่ไหมพี่
ใช่
แต่เราอะลืมเช็คของ
ลืมเช็คของ
<laughs> มาไม่ครบ
มาไม่ครบ
มาไม่ครบก็คือ
ขาดอะไรบ้าง
ขาดเพจรูแจ็ค
เออว่ะ คือพี่ลืมคิดเลย ทุกคนคือผมก็ไม่ได้ประกอบกีตาร์บ่อยอ่ะ เออ ขาดไอ้ตรงนี้จริงด้วยอ่ะ
ใช่มีเพจรูแจ็คแล้วก็
อ่ะ แล้วขาดอะไรอีกอ่ะ
ไอเพจรูแจ็คเนี่ยถ้ามันไม่มีแค่พี่ยังพอแบบเสียบแจ็คไปเปื่อยได้นะ
แล้วขาดอะไรอีก
แต่ว่าอีกอันหนึ่งอ่ะที่ขาดแล้วแบบมันเป็นปัญหาเลยคือ พี่ดูคอใช่ไหม
เออ
ไม่มีเพจคอ
เอาเหรอ เฮ้ยพี่ลืมคิดอ่ะ
เรา พอไม่มีเพจคอเนี่ยก็
เออ
แต่ไม่เป็นไรผมมีของในบ้านอยู่แล้วไม่เป็นไร
อ๋อ ขอซื้อต่อได้ไหม
ได้ผมขายไม่แพงหรอก
เดี๋ยวก่อน แล้วขาดไอ้นี่ด้วยนี่หว่า ที่ใส่สายสะพาย
ใช่เออนี่ด้วยนี่แหมมาเลย
โอเค
หมุดสายสะพายอีก
แล้วขาย
สามอย่าง
ให้พี่เท่าไหร่อ่ะ
ของผมเป็นของมือสองไงก็ของเก่าๆในบ้านนั้นก็100 200อ่ะเนี่ย
โอเคได้เพราะตอนนี้
เอาขำเลย
พี่หมดไปแล้ว 3,700
อ๋อ
โอเค ก็
กำลังสวยเลยกำลังสวยเลย
โดนอีก 200 บาท
กำลังสวยเลขกำลังสวย
เป็น 3,900 โอเค
เนี่ยเดี๋ยวเอาของในบ้านผมก็ได้
ได้ ขอบพระคุณครับ
ครับพี่ ลุยต่อ
เดี๋ยวเราให้น้องนิวเขาจัดการต่อนะครับ ทุกคนก็เข้าใจนะ คือผมก็ไม่ได้แบบ เราไม่ได้เคยประกอบเลยอ่ะ เฮ้ย ลืมคิดเลยอ่ะ ตลกว่ะ <laughs> ตอนอยู่ในร้านก็แบบ โอ้ มั่นอกมั่นใจอ่ะ ว่าแบบของครบแล้ว โอเค น้องนิว
ได้พี่
ลุยต่อเลย ลุยต่อเลย เดี๋ยวรอดูกันเรื่อยๆครับ
ครับ
ว่ามันออกมาแล้วมันจะ <laughs> รูปร่างเป็นยังไง แล้วก็ตอนนี้ตัดสินใจละ จะไม่ทำสี เอาแบบเพียวๆ ดิบๆ อย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวในอนาคตค่อยว่ากัน อาจจะรื้อออกมาทำเป็นสีอะไรก็เดี๋ยวค่อยคิดกันอีกทีนึงครับ นี่ครับทุกคนก็คือเป็นเพลทมือสองนะ <laughs> เนื่องจากเราลืมน้องนิวก็ขายให้เราในราคา200 บาททั้งหมดก็คือเราจะดอยเพลทแล้วก็ดอยไอ้ที่ใส่สายสะพาย
มือสองของจริง แล้วก็
แล้วก็
รูแจ็คไอ้เพจรูแจ็ค
ที่รูแจ็คนะโอเคขอบคุณครับเป็นไงคือความใจร้อนอะความใจร้อนของพี่เลยนะเราไม่สนใจละเราต้องการจะเอาไปเล่นให้ได้เลยเรื่องของเรื่องเนี่ย
ความบ้าจี้ผมด้วยเนี่ย
บาจี น้องนิวก็ได้พี่เดี๋ยวผมจะจบให้ทันภายใน 2-3 ชั่วโมง นะ แล้วก็นี่ครับรูแจ็ค3 ชิ้น200 บาทนะ
ไปทั้งรูแจ็คด้วยอันเนี้ย
ไปทั้งรูแจ็คด้วย เอ้ยเรามีไอ้นี่อีก
นี่อ๋อหมุด
หมุด
ของแท้
ขั้นตอนสุดท้ายครับน้องนิวเราจะทำการขึ้นสายกันใช่ไหมครับ
ครับพี่
และเนื่องจากตัวนี้จะเป็นราคาประหยัดนะครับก็จะใช้สายประหยัดมากก็คือของซิโก้นะผมเคยลองแล้วถ้าเทียบกับในราคา80 บาทก็ต้องบอกว่าใช้ได้จริงๆนะ80 บาทเนี่ย
อันนี้คือ 80 บาททั้งชุดเหรอพี่
ใช่ครับ คุ้มค่าคุ้มราคามาก
น่าใช้สำหรับงบประหยัด
งบประหยัดงบประหยัด ลุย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 หูยตื่นเต้นตื่นเต้น เป็นไงสายเขาก็เนี่ยครับจะมีแบบ
บอกให้เรียบร้อย
บอกเบอร์มาให้เรียบร้อย
ใช่
อ๋ออันข้างหลังคือสายกาวใช่ไหมที่นิวบอก
ใช่ครับยังไม่ได้เชื่อม
โอเค
สุดท้ายเลยจะกาว
ทุกคนครับผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะสำหรับวันนี้ที่จะเอาไปเล่นที่แซกโซโฟนไม่ทันนะครับเพราะว่าเรามาถึงก็เกือบจะ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้วแล้วผมเล่นเที่ยงคืนนะก็ต้องขอยอมแพ้นะแต่ตอนนี้จริงๆมันคือขั้นตอนสุดท้ายแล้วแต่อย่างที่ผมบอกเลยว่าการประกอบอะวันนี้ผมไม่ได้ลง detail บอกรายละเอียดอะไรเพื่อนๆแต่มันมีเทคนิคที่ช่างเขาต้องวัดช่างเขาต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยมันไม่เสร็จจริงๆแล้วตอนนี้ก็มาสู่ขั้นตอนของการขึ้นสายเสร็จแล้วจากการขึ้นสายเนี่ยน้องนิวเขาก็ต้องทำการแบบ
ทิ้งไว้ก่อน
set up ทิ้งไว้อีกต้องตั้ง
ใช่
intonation ตั้ง balance เพราะฉะนั้นเอาแบบนี้ละกันเดี๋ยวพี่ไปเล่นก่อน
ได้
แล้วก็พี่เลิกประมาณตี 2แล้วเดี๋ยวพี่กลับมาเอาไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันครับนิว
ได้ครับพี่
เฮ้ยลืมพาไปดูก่อนพาไปดูนี่ก่อนมานี่มานี่มานี่ ผมเอาตัวไกลมาสปาครับคราวที่แล้วก็น้องนิวเขาก็รับทำสปานะครับนี่ครับ เงาแวบ
ได้
นิวหยิบ
นี่ไงรอบที่แล้วพี่บอกว่าตรงเนี้ยมันอยู่ในห้องชื้นใช่ไหมแล้วมันด้านมันแบบไม่เงาใช่ไหมเนี่ยเคลียร์หมดละ
ครับ
เรียบร้อยทุกจุด
ทางนั้นพี่ขอเอาไปเล่นแซกด้วยเลยหยิบลงมาเลยใส่กระเป๋าเลย
ได้
ให้ดูข้างหลังดูข้างหลัง เนียนกริบนะครับเพื่อนๆคนไหน
ดูน็อตนี่ผมเคลียร์หมดทุกตัว
สนใจอยากเอากีตาร์มาทำสปานะครับได้เลยของนิวเขาก็จะตั้งทัชชิ่งให้ด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดแบบขัดสนิมอะไรแบบเต็มที่เลย
ใช่ ใช่ แล้วร้านผมมีเครื่องดูความชื้นด้วยไงพี่มันก็จะอยู่ในอุณหภูมิที่แบบโอเค
อ๋อ อือฮึ
ใช่กีตาร์แต่ละตัวที่เข้ามาก็ พร้อมรับถูกแพงรับหมด
แจ่มเลยซึ่งโตไกก็ขายโดย MusicPlant นะครับก็คือร้านที่ผมไปเอากีตาร์มาวันนี้นี่แหละใครสนใจโตไกก็เหลือลองกันโอเคงั้นใส่ถุงไอพี่ใส่ถุงใส่กระเป๋าไว้พี่เลยเดี๋ยวจะเอาไปเล่นมาครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีตี
ได้พี่
2:30
ครับผม
เพื่อนๆครับก็ผ่านไปแล้ว3ชั่วโมงนะเมื่อกี้ผมไปเล่นที่แซกโซโฟนมา <laughs> ดูสภาพนะวันนี้ยับเยินเลยเพราะเราออกมาเลือกตั้งแต่เช้านะครับก็สรุปว่าตอนนี้เสร็จแล้วว้าว
อ๋อ
แต่มีอะไรขาดเหลือไหมครับน้องนิวมีอะไรที่ไม่ครบไหม
คือตอนนี้ใช้งานได้แต่ว่า มันในการเล่นมันอาจจะไม่เต็มร้อยตรงนี้พี่
อ๋อ
ติงทีมันไม่ได้มีมาด้วยแล้ว
เฮ้ยพี่ลืมอีกแล้วอ่ะเราไม่มีอะไรให้เหรอ
เละเทะเลยของผมอ่ะ <laughs> ให้ไปมันจะไม่สวยซะแล้วอะ
โอเคครับไอ้ string T เนี่ยอธิบายง่ายๆมันเหมือนมันจะกด
ใช่ครับ
ไว้อย่างนี้
ใช่
พอเวลาเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบอันนี้แบบเอาเข้าใจง่ายๆเลยนะสำหรับพี่ก็คือมันจะช่วยให้สายเนี่ยมีแรงเหนี่ยวนำที่มัน
ใช่มันมีแรงตึงเยอะขึ้น
แรงตึงเยอะขึ้นมันก็จะไม่หลุดใช่ไหม
ใช่แล้วก็มันพอแรงตึงเยอะขึ้นมันก็กดตรงหน้านัดลงไปด้วยพี่ อะไรแบบนี้
อันนี้แต่อันนี้ก็พอเล่นได้ขำๆ
พอเล่นได้แต่ถ้าเล่นแรงๆก็พร้อมเด้งออกทันที
โอเคก็อย่างนี้ครับเดี๋ยววันนี้พี่ไม่ไหวแล้วพี่ง่วงมาก
ได้พี่
เอาว่าเดี๋ยวพี่จะเอากลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะไปอัดดีๆให้ทุกคนฟังแต่ตอนนี้ น้องนิว test ให้ดูเล็กๆน้อยๆเสียงสดๆจากนี่เลยตู้ Fender ไอ้ Hot Rod ตัวนี้นะครับ
EQ กลางด้วย
ทุกอย่างแฟลตหมดลองดูครับ อันนี้ตัวเน็ก
ตัวนี้ครับ
เดี๋ยวลอง แก๊กผสมตัวบิดกับตัวกลางหน่อยครับ
นี่นะครับ
ใช่ครับ
อ่า
เฮ้ย โอเค เฮ้ย
อ่า
ไม่ธรรมดาอะน้องนิวตั้ง intonation ตั้งอะไรไปแล้ว เดี๋ยวจะลอง test intonation ดูหน่อยก็คือลองดีดสายเปล่าดูลองตั้งสายดูครับ แล้วก็กดที่ fret 12
ใช่ครับ
เอ้ย เฮ้ย โอเคเลยสำหรับกีตาร์ประมาณราคา 3,000 ไหนลองอีกทีนึง
นี่อันนี้สาย B เห็นไหมพี่นี่โอ้โห
ทีสายเปล่า กับ fret 12 โอ้
อ่ะดับแล้ว
ดับ <laughs> ถึกโป๊ะเอามาเอามาเอามา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าฝีมือช่างล้วนๆนะ สำหรับงบประมาณทั้งหมดก็หมดไป 3,900 บาท เพราะว่าน้องนิวขายอะไหล่ให้อีก 200 แล้วก็น้องนิวเนี่ยคือวันนี้เรามาเฮฮากันปกติเขาไม่ได้รับประกอบแบบนี้นะแต่ว่าที่ร้าน
ได้พี่ อ่า
Secret Sound นะครับก็รับ set up หรือว่ากีตาร์พังก็ใครสนใจแวะเอามาซ่อมได้นะ
อ่าได้
แล้วก็รวมถึงมีแบบ shop กีตาร์เราก็แบบแอบมาแวะเยี่ยมชมได้นี่ก็มีทั้งแบบ Gibson Fender Custom Shop โหดๆทั้งนั้นเลย
ครับพี่
ขอบคุณน้องนิวด้วยยังไงใครสนใจอย่าลืมมาใช้บริการกับช่างนิวนะครับ
ได้ครับพี่
set up ทำสปา และอีกอันหนึงของน้องนิวครับ ลืมไม่ได้ครับ นี่เดี๋ยวหยิบให้ดูเลยสายแจ็ค Secret Sound นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้งานเป็นหลักเลยก็ยังไงอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะสำหรับ Secret Sound นะ ขอบคุณน้องนิวมากครับ
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเจอกันต่อครับทุกคน กลับมาอยู่ที่สตูดิโอของผมแล้วนะครับ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้เพื่อนๆ คนไหนอยากมาเรียนกีตาร์กับผมตัวต่อตัวที่สตูดิโอก็ทักมาถามได้นะครับ ที่เพจทาง Facebook หรือว่า IG Instagram นะครับ เดี๋ยวเรามายนโฉมกันสักนิดนะครับ แบบละเอียดนะ เพื่อนๆ จะได้เห็นแบบความดิบของกีตาร์ผมเลยดูครับนี่ body นะครับ อันนี้ผมชอบแหละผมรู้สึกว่าเอ้ยเก๋ดีอะไม่ค่อยมีใครมีนะ แล้วก็ไม่ต้องลงแลกเกอร์ด้วย แล้วก็ body ด้านหลัง เป็นไงสวยงามไม่ต้องปิดฝาหลังด้วย แล้วก็มีความ relic หน่อยนะ เพราะเราไปขโมยเพจเข้ามา นี่ แล้วก็ดูฝั่งคอที่ด้านหลัง ดูลาย 790 บาท เนี่ยแล้วก็ชุดลูกบิด แล้วก็สุดท้ายครับนี่ เขียนชื่อตัวเองเลยเขียนถูกไหมเนี่ย โอเค JAK เละๆหน่อยนี่แล้วก็ไล่มาครับดูงาน fingerboard เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเสียงแบบจริง ๆ จัง ๆ เลย โดย setup วันนี้นะครับ ก็นี่เลยที่เท้าผมเลยวันนี้เราใช้ Headlut Pedalboard นะ ก็เดี๋ยวลองฟังดูแบบจากกีตาร์เนี่ย เดี๋ยวผมเสียบแจ็คนี่ก็เป็นสายแจ็คนะครับ ของ Secret Sound ก็คือของ ช่างนิวที่เขาประกอบให้เสียบปุ๊บ แล้วก็เข้าไปที่ Input ของ Effect แล้วเราก็เอา XLR ออกไปเลยแค่นี้เลยแล้วผมไม่มีการไปปรับแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวมาฟังซาวกันว่า E 3,900 บาทกีตาร์ประกอบตัวนี้เสียงมันจะเป็นยังไงครับ เสียงประมาณนี้เลยก็เฮ้ยผมว่าเล่นได้เลยนะแบบเอาไว้ซ้อมเอาไว้แบบสอนหรือว่าใครจะลองประกอบแล้วเอาไปลุยงานแบบหนักๆแบบตากแดดตากฝนเลยอย่างเงี้ยมันใช้ได้เลยนะถ้าเราเปรียบเทียบกับราคาแบบ 3,900 อะจากในเวของคนที่จับกีตาร์มาหลากหลายราคาผมว่าถ้าเทียบกับตัวเงินนะเฮ้ยไม่น่าเกลียดเลยเราเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปอัปเกรดให้มันดีกว่านี้ได้อีกอย่างเช่นถ้าแบบอยากจะไปลงเอาปิกอัพที่แบบราคาสูงๆมาใส่อย่างเงี้ยมันก็น่าจะเพิ่มเสียงให้แบบได้คุณภาพเข้าไปอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวลองฟังกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมลองแบบกับเสียงพวกคอรัสอะไรอย่างงี้บ้างนะ ว้าอ่ะเดี๋ยวลองฟังแบบเป็นแบบเสียง overdrive ดูนะ ว้าวใช้ได้อยู่นะอ่ะผมลองแบบ high gain ทีนี้แบบลองแบบแตกแบบสุดๆเลยนี่ผมตั้งไว้เป็น feel แบบเสียงแบบ metal นะแล้วก็มันเป็นแค่แบบ single coil นะ โอ้โห เป็นอะไรที่สนุกสนานนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นโปรเจกต์แบบขำๆของผมเลยนะ ซึ่งก็กะว่าเอ้ยตัวนี้เดี๋ยวก็คงเอาทิ้งไว้ที่สตูดิโอเนี่ยเผื่อแบบนักเรียนมาเรียนก็ถือว่าเป็นกีตาร์ที่เอาไว้ซ้อมได้ แล้วในอนาคตเดี๋ยวถ้าเกิดแบบมีงานไหนที่แบบเอ้ยชิลๆเดี๋ยวผมอาจจะเอาออกไปลองเล่นดูบ้างนะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใครสนใจอยากจะประกอบกีตาร์เองก็ลองศึกษาดูใน YouTube เดี๋ยวนี้มันก็มีสอนหมดแหละ ใครมีเวลาใครอยากซนก็ไปซื้อมานะ แล้วก็ลองดูที่ร้าน MusicPlant นะครับเขาขายอยู่บอดี้790 บาท แล้วก็คอ 790 บาทสำหรับผมประทับใจมากคือคอนะ ก็ 790 บาท แต่มันได้งานแบบเกินราคาจริงๆแต่ทีนี้เพื่อนๆก็ต้องไปเลือกดูแล้วกัน เพราะว่าของมันเยอะมากจริงๆนะครับ รวมถึง part อะไรต่างๆที่ MusicPlant เขาก็มีขายนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะ ได้เห็นว่าเฮ้ยเรา งบน้อยเนี่ยเราก็สามารถประกอบกีตาร์ได้นะแล้วก็ผลที่เราได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราก็เอ้ยเกิดเราไม่ได้มีงบเยอะเนี่ยเราสามารถมีกีตาร์เอาไว้ซ้อมเอาไว้ฝึกเนี่ยมันเล่นได้เลย นี่ขนาดผมยังไม่มีไอ้ string T นะแล้วเมื่อกี้ก็ต้องเล่นเบามือหน่อยเดี๋ยวพอมี string T เนี่ยมันก็จะมามีแรงหน่วงๆไว้ตรงเนี้ยแล้วเวลาเล่นเนี่ยมันก็จะแบบสายไม่ตก แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้เล่นแรงมากนะสายมันก็เลยแบบยังอยู่ในนี้นะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจไปลองศึกษากันดูนะครับสำหรับการประกอบกีตาร์แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะนึกสนุกเอามาทำสีก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับที่ร้าน MusicPlant นะ ก็คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ 60,000 Subscribe เมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ผมจะแจกกีตาร์นะครับ ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน